ข่าวด่วนครับตำรวจเกาหลีใต้บุกทำเนียบประธานาธิบดียุนซอกยอนหลังชวดรัฐประหารครับก็อ้างอิงบางส่วนจากคำแถลงการของตำรวจเกาหลีใต้นะครับหลังบุกค้นสำนักงานของประธานาธิบดียุนซอกยอนเมื่อวันที่ 11 ธันวาคมปี 2567 ระบุว่าหน่วยสืบสวนพิเศษได้เข้าตรวจค้นทำเนียบประธานาธิบดีสำนักงานตำรวจแห่งชาติกองบัญชาการตำรวจนครบาลโซลและหน่วยรักษาความปลอดภัยของรัฐสภาครับอีกทั้งประธานาธิบดียุนเนี่ยยังถูกห้ามเดินทางออกนอกประเทศหลังถูกสอบสวนข้อหาเป็นกบฏพร้อมคณะผู้ใกล้ชิดจากกรณีการระงับอำนาจพลเรือนเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เองครับหลังจากนั้นเนี่ยคิมยงฮยอนอดีตรัฐมนตรีกลาโหมถูกจับกุมอย่างเป็นทางการเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาในข้อหามีส่วนร่วมในการกบฏและใช้อำนาจในทางมิชอบเพื่อขัดขวางการใช้สิทธิ์โดยสำนักข่าวยอนฮับนะครับได้รายงานว่าเขาพยายามล่าคู่ตัวเองก่อนถูกจับกุมโฆษกศาลแขวงกลางกรุงโซลเปิดเผยว่าคิมถูกจับกุมเนื่องจากเกรงว่าจะมีการทำลายหลักฐานโดยคิมได้แถลงผ่านทนายความว่าความรับผิดชอบทั้งหมดอยู่ที่ผมคนเดียวผู้ใต้บังคับบัญชาเพียงแค่ทำตามคำสั่งและปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายเท่านั้นทางด้านของโชจีโฮผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและคิมบงซิกหัวหน้าตำรวจนครบาลโซลเนี่ยก็ถูกจับกุมในเช้าวันพุธที่ผ่านมานี้ด้วยครับโดยการดังกล่าวเนี่ยก็มีการส่งทหารและก็เฮลิคอปเตอร์ไปที่รัฐสภาในความพยายามที่จะขัดขวางไม่ให้สมาชิกรัฐสภาลงมติคว่ำประกาศกฎอัยการศึกแต่ก็ไม่สำเร็จผลนั่นแหละครับโดยเรื่องนี้เนี่ยสื่อเกาหลีเหนือวิจารณ์สถานการณ์ว่าเป็นความวุ่นวายในเกาหลีใต้โดยระบุว่าเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่หุ่นเชิดยุนซอกยอนซึ่งกำลังเผชิญวิกฤตการถูกถอดถอนและวิกฤตการบริหารได้ประกาศกฎอัยการศึกอย่างฉับพลันและไม่ลังเลที่จะใช้อาวุธปืนและมีดของระบอบเผด็จการฟาสซิสต์สร้างความโกลาหลไปทั่วเกาหลีใต้ซึ่งนี่ก็เป็นสิ่งที่สื่อของเกาหลีเหนือได้เขียนตีแผ่เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับซึ่งถึงแม้ว่าประธานาธิบดียุนคนนี้เนี่ยจะรอดพ้นจากการลงมติถอดถอนในรัฐสภาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาแม้จะมีประชาชนหลายหมื่นคนพยายามชุมนุมเรียกร้องให้เขาลาออกโดยการประท้วงขนาดเล็กนะครับยังคงดำเนินการต่อเนื่องอยู่ทุกเย็นขณะที่คะแนนนิยมของเขาเนี่ยก็ตกต่ำเป็นประวัติการณ์เลยเนาะก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าเรื่องราวนี้จะจบลงยังไงกันแน่นะครับ